คุณผู้ชมคะเมื่อวานนี้ในที่ประชุมครม.มีมตินะคะเคาะรายชื่อของผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยออกมาแล้วต้องบอกว่ารายชื่อที่ว่านี้คือคุณเศรษฐพุฒิหลายคนบอกว่าคุณสมบัติเนี่ยเพียบพร้อมเลยแล้วก็มีการให้ลงคะแนนด้วยนะคะต้องบอกว่าคุณเศรษฐพุฒิเนี่ยมีคะแนนนำมาเป็นอันดับหนึ่งด้วยเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูประวัติกันหน่อยค่ะว่าคุณเศรษฐพุฒิที่ว่านี้เป็นใครมาจากไหนแล้วที่บอกว่าคุณสมบัติเพียบพร้อมมีอะไรกันบ้างนะคะเมื่อวานนี้ต้องบอกว่าไม่พลิกโผเลยล่ะค่ะสำหรับคุณเศรษฐวุฒิสุทธิวาทนฤพุฒิที่ได้รับการสรรหาให้ดำรงตำแหน่งผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยคนใหม่ซึ่งก็จะมารับหน้าที่ต่อจากคุณวิรไทสันติประภพผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยคนปัจจุบันที่ก็กำลังจะหมดวาระในวันที่สามสิบกันยายนนี้นะคะคุณเศรษฐพุฒิเองค่ะถือว่าเป็นนักเศรษฐศาสตร์แถวหน้าของเมืองไทยแล้วก็เคยถูกเรียกใช้งานเพื่อชาติมานักต่อนักแล้วโดยเฉพาะช่วยวิกฤตเศรษฐกิจปี สี่สิบ แล้วก็เป็นหนึ่งในทีมคลังสมองนะคะหรือว่า Think Tank ร่วมกับคุณวิรไทสันติประภพผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยคนปัจจุบันในการนำประเทศเนี่ยฟันฝ่าวิกฤตเศรษฐกิจในครั้งนั้นด้วยซึ่งพอไปดูประวัติการศึกษาของคุณเศรษฐพุฒิเนี่ยถือว่าเป็นนักเรียนทุนด้านเศรษฐศาสตร์ค่ะจากมหาวิทยาลัยสวอตมอร์คอลเลจของสหรัฐอเมริกาก่อนจะเข้าเรียนต่อและก็จบการศึกษาระดับปริญญาเอกจากมหาวิทยาลัยเยลด้วยนะคะหลังจบการศึกษาค่ะก็ทำงานกับทางบริษัทที่ปรึกษาเชิงกลยุทธ์ชื่อดังของสหรัฐอเมริกาก่อนจะเข้าทำงานเป็นเศรษฐกรให้กับธนาคารโลกหรือว่า World Bank ในช่วงระหว่างปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด กระทั่งภายหลังเกิดวิกฤตเศรษฐกิจเมื่อปี สี่สิบ นั่นก็คือวิกฤตต้มยำกุ้งคุณเศรษฐพุฒิเองก็ถูกรัฐบาลไทยเรียกตัวกลับมานะคะเพื่อจะให้มาช่วยฝ่าวิกฤตในคราวนั้นคราวนั้นก็รับตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการร่วมสถาบันวิจัยนโยบายการคลังกระทรวงการคลังก็ทำงานร่วมกับคุณวิรัชไทยค่ะคุณเศรษฐพุฒิเองก็เข้าร่วมทีมคลังสมองของกระทรวงการคลังได้เพียงสองปีก็สามารถพาเศรษฐกิจไทยก้าวพ้นวิกฤตในคราวนั้นแล้วก็ยังทำให้เศรษฐกิจไทยกลับมาขยายตัวได้อย่างรวดเร็วด้วยเขาก็เลยตัดสินใจลาออกเพื่อจะกลับไปทำงานต่อที่ World Bank นะคะต่อมาปี ห้าเจ็ด ค่ะก็ได้รับการเชื้อเชิญให้เข้ามานั่งเป็นหนึ่งในคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือว่ากนง.ซึ่งก็มีหน้าที่สำคัญในการร่วมวางแผนแล้วก็กำหนดทิศทางนโยบายทางการเงินของประเทศด้วยต้องบอกว่าคุณเศรษฐพุฒิตอนนี้อายุราว ห้าสิบห้า ปีถือว่าเป็นนักเศรษฐศาสตร์วัยกลางคนที่เป็นดาวรุ่งพุ่งแรงในทุกยุคนะคะซึ่งไม่ว่าจะเกิดวิกฤตอะไรทางเศรษฐกิจในประเทศไทยก็มักจะมีชื่อของคุณเศรษฐพุฒิร่วมเป็นทีมที่ปรึกษาในการฟันฝ่าวิกฤตทุกครั้งเช่นเดียวกับวิกฤตเศรษฐกิจในรอบนี้ค่ะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านนายกก็แต่งตั้งให้เขาเป็นหนึ่งในหกขุนพลที่ปรึกษาทางเศรษฐกิจด้วยค่ะ
นี่นายกก็บอกว่าเลือกจากคุณวุฒิการแสดงทัศนคติแล้วก็ความสามารถนะครับ
อืม ค่ะ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก นิวสิบแปด กันนะคะ